สวัสดีครับ พี่น้องที่รักความเป็นธรรม รักความถูกต้อง รักในประชาธิปไตยครับ พบกับผมไมตี้ หนุ่มภูพาน ก็เสียงมันก้องๆ หน่อยนะครับ พูดในห้องมันจะเสียงก้องๆ หน่อยนะครับ ก็มันทำไมมันก้องจังวะ รอแป๊บนึงครับ ก็ยังไม่ได้เตรียมการอะไรก็พูดเลยครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ ทุกวัน พบกับผมไมตี้ หนุ่มภูพาน ทางช่อง YouTube ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่วยคอมเมนต์ครับ ดีใจครับที่ทุกคนยังรักและจะเลือกเพื่อไทยครับ ก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับ เท่าที่ชีวิตวัย 60 นี่ก็พูดง่ายๆ เนาะ ผมก็ยังไม่เห็นพรรคการเมืองพรรคไหนที่มีผลงานเท่ากับพรรคเพื่อไทย ก็ไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนนี่แหละครับ ยังไม่เห็นพรรคไหนมีผลงานที่โดดเด่นหรือทำเพื่อประชาชนครับ ก็บางคนก็ว่าเพื่อไทยกินบุญเก่าครับ มันยังมีบุญเก่าให้กิน มันดีกว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่มีบุญเก่าให้กินนะครับ ผมว่ามันกินบุญเก่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีบุญเก่าให้กินนะครับ ใช่ไหมพี่น้องครับ ลองพูด ทำไมมันเสียงมันก้องจังวะวันนี้ครับ ก็เปลี่ยนมุมหน่อย เมื่อกี้เสียงมันก้องเกิน ก็จะมันเหมือนเอ็กโคเกินครับ ก็กินบุญเก่านะมันยังดีกว่าไม่มีบุญเก่าให้กินนะครับ ผมว่ายังไงก็พรรคเพื่อไทยก็ยังมีมาตรฐานของความเป็นพรรคการเมืองที่มีมืออาชีพ มีบุคลากรที่พร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจ และด้านการสังคมอะไรต่างๆ มีพร้อมทุกอย่างนะครับ พรรคเพื่อไทย ก็แต่พรรคเพื่อไทยเขาจะไม่เน้นวาทกรรม ไม่พูดมาก พูดง่ายๆ คนทำงานจะพูดไม่เก่งประมาณนั้นแหละ ก็มันมีหลายพรรค ก็ไม่อยากจะพูดถึงพรรคอื่นหรอกครับ ก็คือหลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะครับว่าพรรคไหนเป็นอย่างไร ก็ถ้าไม่รู้มันก็จะเกินไปแล้วนะครับ ว่าอย่างพรรคสีน้ำเงินอย่างนี้ก็โหความเทา ความเทาความมืดความดำไม่ต้องพูดถึง รวมพลอยู่ตรงนั้นแหละครับ รวมพลอยู่ที่พรรคน้ำเงินนั่นแหละครับ ทั้งเทาทั้งดำทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ใครจะเถียงก็มาเถียงครับ ผมว่าอนุทินนี่ทั้งเทาทั้งดำเลยล่ะครับ หรือว่าผู้มากบารมีของพรรคภูมิใจไทยนะ ไอ้ห้อยเนวิน ไอ้ห้อยร้อยยี่ นั่นแหละครับ ก็ถ้าใครจะเถียงก็มาเถียงครับ ผมมีข้อมูลผมมีหลักฐานครับ ไอ้พรรคภูมิใจไทย อย่างเห็นปัจจุบันนี้ คุณมีรายชื่อที่ดินหลวงที่เขากระโดงนะมันไม่เทาไม่ดำก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบาย ผมก็คลิปที่ผ่านมา ผมก็พูดพยายามพูดเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสวเนี่ยก็ไม่อยากจะให้มันกระแสมันตกไป อยากจะพูดย้ำแต่ก็ยังดีก็ยังโชคดีอยู่ที่มีทนายอั๋นเขาทำเรื่องนี้และก็เรื่องหัวสวก็กลุ่มสวสำรองเขาก็ดำเนินการและทนายอั๋นก็ดำเนินการ และไอ้สวนันทนาเขาก็ดำเนินการก็ดีใจดีใจก็ยังอย่างน้อยประเทศไทยเรายังมีคนดีที่พึ่งพาได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทนายอั๋นนะเอาเต็มที่เลยครับ ก็คนบุรีรัมย์ด้วยกันคุณต้องเคลียร์เลยนะ <laughs> ทนายอั๋นนะครับ อย่าให้คนอยู่เหนือกฎหมายมีอำนาจอยู่บุรีรัมย์ครับ ก็มาเข้าเรื่องของเรา ก็เรื่องพรรคส้มก็เหมือนกัน ผมว่า <laughs> มันจะพูดไม่ดังแล้ว มีเราไม่มีเทาส้มไม่มีเทาอะไรประมาณนั้น วาทกรรมเขาก็อย่างเมื่อเร็วๆนี้ 2-3 วัน 2 วัน 3 วันนี้ก็เห็นตำรวจออกหมายจับผู้สมัครสสเขตอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้จำได้แต่ว่าเป็นผู้ลงสมัครพรรคส้มชื่ออะไรนะบุญยฤทธิ์หรืออะไรประมาณนั้นแหละผมไม่ค่อยใส่ใจผมไม่ให้ค่าผมเลยไม่จำครับเรื่องของเรื่องนะก็นั่นแหละครับมันอาจจะเป็นไปได้ว่า มันเป็นบาปกรรม ผมว่ามันเป็นบาปนะ เป็นบาปนะ อย่างโรมแต่ก่อนก็กระแนะกระแหน อดีตนายกทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้ ไปกินข้าวถ่ายรูปกับเบนสมิธกับอะไร กูจิปาถะพยายามเชื่อมพยายามโยง แล้วก็ เรื่อง พยายามหาความผิดให้อดีตนายกทักษิณจะได้ไม่ว่าชั้น 14 หรือว่าอะไรต่างๆนั่นแหละ แทนที่นะต้นเหตุต้นตอของปัญหาจริงๆ รู้หมดทุกคนไม่ว่าธนาธรหรือคนในพรรค ประชาชนนะรู้หมดว่าอดีตนายกทักษิณนะ ถูกกลั่นแกล้ง ถูก ขบวนการรัฐประหารยัดคดีให้ก็ยัง มาซ้ำเติมก็ยังนั้นอีก ทั้งที่บอกว่าเป็นนักการเมืองใหม่ เป็นพรรคการเมืองใหม่ หัวคิดก้าวหน้า หรือแม้กระทั่งปิยบุตรแรกๆก็พูดว่า ถ้าจะ ให้อดีตนายกทักษิณอย่างนี้ก็ต้อง ลดไอ้อะไรยกเลิกผลพวง การทำรัฐประหาร ก็เคยพูดก็พูดดีแม้แต่ธนาธร แต่ก่อนนะแต่พอมาช่วงหลังๆโอ้โห เข้าป่าเข้ารกเข้าพงหมด อันนี้เราว่าเขาว่าเด็กนะ ถ้า ได้อะไรสิ่งของไม่ถูกใจก็จะฟาดงวงฟาดงา เห็น ดำเป็นขาวเห็นขาวเป็นดำ ผมก็ไม่อยากจะซ้ำเติมหรอกครับ อย่างไป ยกมือให้อนุทินที่ผ่านมานะมันก็โคตร โอ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไปเชื่อได้ไง อนุทินมันก็พอๆกับโจรเลยนะ พอๆกับโจรเลยนะ มันเป็นมาตั้งแต่พ่อเขานุ่น อย่างสมัยแต่ก่อนก็พ่อต้นเหตุของพ่อเขานั่นแหละ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะ ที่ออกโฉนดให้ ประธานสภาให้พ่อไอ้เนวินนะ ไอ้ชัยชิดชอบไอ้ชัยตาเขนะ ถ้าใครจำได้ตอนนั้นก็ ที่พูดนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะขุดกระดูกมาแต่คนไม่ดีก็ต้องพูดถึงครับ คนไม่ดีก็ต้องพูดถึงมันมีหลักฐานมันมีข้อมูลมาจากตรงนั้น ความผิด มาจากตรงนั้นแทนที่ถึงยกลูกรุ่นลูก แทนที่จะสำนึกกับไม่สำนึกกับ ยิ่งอยากได้ยิ่งนั่นเลย เขาเรียกว่า เลวด้วยสันดานเลวด้วยตระกูล อันนี้แหละครับเขาถึงว่า จะบอกว่าโกงทั้งตระกูลนะก็ว่าได้ ตรงนี้นะแต่ก่อนนะ ก็กล่าวหาว่าตระกูลชินวัตร โกงทั้งโคตรโกงทั้งตระกูลแต่หลักฐานข้อมูลต่างๆมันอยู่ตรงไหนที่ว่า ทักษิณโกงทักษิณขายชาติ มันเป็นแค่วาทกรรม ของ พวกที่เกลียดนายกทักษิณไอ้คนที่เกลียดนี่ไม่ใช่คนดีนะครับที่เกลียดเนี่ย ก็แล้วก็พยายามปั่นกระแสปั่นสื่อปั่นพวกสลิมหัวอ่อนๆสลิม ก็ไม่อยากจะดูถูกนะครับก็ คนเหมือนกันศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มันมีค่าเท่ากันแต่วิธีคิดมันต่างกันวิธีคิด มันคนละอย่างเลย ที่จริงพวกเราเสื้อแดงก็ไม่ใช่ว่าจะ คิดได้คิดดีอะไรเลอเลิศอะไรหรอกแต่พวกเรารู้ผิดรู้ชั่ว รู้ชั่วรู้ดี สิ่งไหนไม่ถูกพวกเราก็ว่าไม่ถูก แม้แต่คนพรรคเพื่อไทยทำไม่ถูกพวกเราก็ยัง ตักเตือน บอกกล่าว นั่นเพราะพวกเรารัก เพราะพวกเราชอบถึงได้บอกกล่าวตักเตือนสมัยทำโครงการดิจิตอลวอลเล็ตก็เหมือนกันพวกเราตอนนั้นก็พวกเราทำ คุยกับพวกน้องๆเรื่องสภาภาคประชาชนก็พยายามสนับสนุน ก็พยายาม พูดย้ำผลักดันให้สส พื้นที่นะลงพื้นที่สสเขตนะลงพื้นที่ ไปให้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน อธิบาย เงินดิจิตอลวอลเล็ตมันต้องอย่างไงอย่างนั้นอย่างนี้ พยายามพูดพวกเราก็พูดจัดแต่ก่อนพวกเราจัดรายการทาง TikTok ก็พอดิจิตอลวอลเล็ตมันก็ ไปทำได้ระดับหนึ่งพวกเราก็เลยยุติบทบาทตรงนั้นซะก็มันก็ที่ยุติมันไม่ใช่อะไรหรอกมัน พวกมากวนเยอะ เดี๋ยวก็มาตรงนั้นตรงนี้ ก็อย่างว่านะครับ บางคนน่ะมันก็ ไม่มีความคิดที่สร้างสรรค์มีแต่คิดที่จะก่อกวน ถ้าเขาคิดจะทำดี ก็ก่อกวนอย่างเดียวก็เหมือนไอ้ท่านยศชนันน่ะ ก็มีหลายคนก็พยายามขุดคุยเอาน้องสาวบอกว่าเป็นสะใภ้เขมรเขาก็เลิกลากันตั้ง 5-6 ปีแล้วก็ยังมาขุดคุยอยู่มันไม่งามครับการเมืองเก่าๆมันไม่สง่างามครับ เราเป็นนักประชาธิปไตยทุกคนก็ต้องการเห็นประเทศชาติ เจริญไปทางหน้าเจริญก้าวหน้า เราอย่ามาย่ำอยู่กับที่ครับความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับประชาชนผมว่ามันพอหยุดได้แล้ว เราควรที่จะผลักดัน ตัวแทนของเราสส นักการเมืองที่เราสนับสนุนนะให้ทำงาน ตามนโยบายที่เขา ได้ หาเสียงไว้กับเรานั่นต่างหากครับ แล้วก็สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราก็ แนะนำหรือว่า ให้ข้อมูลกับสสหรือให้ตัวแทน ให้ข้อมูลกับตัวแทนของเราอย่ามาทะเลาะกันครับมันไม่ใช่ที่ครับ บางทีนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกครับว่า หรือว่าด้อยค่าหรือว่าอะไรหรอกครับคือใครๆก็รู้ว่า พรรคภูมิใจไทย หรือบางพรรคนะมันก็เทา หรือบางพรรคก็พยายามมาซุบมือเปิบหรือนักวิชาการต่างๆก็ พยายามบิดเบียนพยายามพูด ให้มันเป็นกระแสพรรคที่ตัวเองสนับสนุนครับผมเข้าใจคุณรับเงินมาคุณก็ต้องทำอย่างนั้นหรือคุณมีอคติส่วนตัวผม ก็ไม่สามารถที่จะห้ามพวกท่านพูดได้แต่อย่าดูถูกครับอย่าดูถูกคนอีสาน มันมี นักวิชาการท่านหนึ่ง ธนพรหรือว่าอะไรนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจผมไม่อยากผมฟัง 2-3 ครั้งก็ฟังแล้วมันไม่ประเทืองปัญญาผมก็เลยไม่ฟัง ดูถูกว่า ยศชนันเขาพูดแต่เชิงวิชาการพูดอยู่นู่น พูดสูงสูง พูดฟิตโฟไฟ แล้วคนอีสาน คนรากหญ้าคนเสื้อแดงเป็นคนอีสานเสียมากกว่าเขาจะไปฟังรู้เรื่องหรือโอ้แม่มันดูถูกชิบหายเลย ผมว่ามันตรงนี้ไม่น่าจะด้อยค่า คนอีสานนะคนอีสานเขาก็ จบด็อกเตอร์จบอะไรเยอะแยะคุณอย่าไปประมาทเขาอย่างนั้นถึงเขาจะ ส่วนมากจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ส่วนมากจะสนับสนุน ตระกูลชินวัตร มันก็ตามระบอบประชาธิปไตย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมเขาไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือว่าไป ริดรอนสิทธิ์ของคนอื่น ก็สิ่งที่เขาสนับสนุนก็ส่วนมากเขาก็สนับสนุนตรงนั้น ลองเอาผลงานหรือว่าลอง เอานโยบาย ที่พูดและทำได้นะ มาสักพักที่มีใครไหมที่ทำได้เหมือนพรรคเพื่อไทย ยกตัวอย่างมีเช่นทุกวันนี้ก็เหมือนกันการหาเสียง พรรคอื่นบอกว่าจะทำเพื่อประชาชน นโยบายตรงนั้นตรงนี้จะ ช่วยเหลือประชาชนตรงนั้นตรงนี้ แต่ไม่ได้บอกวิธีการว่าจะหาเงินมาจากไหนวิธีการจะเอาเงินมาตรงไหนมาใช้กับนโยบายตรงนั้นตรงนี้มา ใช้สำหรับนโยบายตรงนี้แต่พรรคเพื่อไทยเขาบอกว่ารถไฟ รถ20 บาทเขาจะเอาเงินจากตรงนั้นตรงนี้หรือว่านโยบายอะไรต่างๆที่เขาหาเสียงเขา ก็จะบอกว่าจะเอาเงินจากตรงนั้นตรงนี้ลงทุนหรือว่าอะไรเขาก็จะพูดว่าจะดึงเงินจากตรงไหนมา อันนี้วิธีคิดนะครับวิธีคิดมันก็ต่างกันการหาเสียงก็ต่างกันผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรมนะ ฟังและเข้าใจ ว่าการรณรงค์หรือว่าการหาเสียงนี่รณรงค์หาเสียงนี่ พรรคไหนพูดและเข้าใจแล้วพรรคไหนพูดแล้ว เพียงแค่ พูดให้ดีพูดเพื่อบางพรรคก็บอกว่า ต้องการที่จะให้มีประชาชนมีอำนาจ ผมถามกลับไปหน่อยว่า ต้องการให้พวกเรามีอำนาจนะ ไม่มีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชนอย่างพวกเราพวกเราจะมีอำนาจไหม พวกคุณก็บอกว่าชนบทหรือว่าอะไรก็กระจายอำนาจอำนาจแต่ไม่ได้บอกว่าจะมีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชนตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะกระจายอำนาจให้ประชาชนกระจายมันกระจายอย่างไงวะ กูก็ยังงงตราบใดที่ไม่มีอำนาจรองรับ ไม่มีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชนจ้างมันก็ไม่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีกฎหมายมารองรับ ไอ้พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนพยายามพูด บางทีก็ ผมก็จุกตับนะ ว่าโอ้ทำไมต้องชอบอ้างประชาชนชอบ เอาอุดมการณ์ชอบเอา วิธีคิดสมัยใหม่ของประชาชนไปแอบอ้างไปใช้ ครับที่จริงนะพวกเราก็ต้องการอำนาจ ต้องการ สภา เป็นของตัวเอง แต่ไม่ใช่สภาตัวแทนสภาของตัวเองสภาประชาชนเราจะเป็นสภา ภาคประชาชนหรือว่าสภาประชาชนทั้งประเทศก็ได้ จะเป็นสภาตำบลสภาอำเภอสภาอะไรก็ นั่นก็คือก็ได้ แต่ต้องให้มีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชน และก็แนบท้ายด้วยว่า ถ้า บ้านเมืองหรือว่า นโยบายพรรคการเมือง มันตกเถียงมีข้อถกเถียงกันทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องโยนถามประชาชน แล้วก็ทำ ระบอบหนึ่งขึ้นมา ที่จะให้ประชาชนทำประชามติไม่ต้องให้ประชาชนเข้าคูหา ใช้แอปหนึ่งในโทรศัพท์นะ ว่านี่มีกี่คนก็ใช้บัตรประชาชนก็ลงทะเบียน แล้วก็แค่แปะลายนิ้วมือก็จบ ถ้าเห็นด้วยก็แค่พิมพ์เลขบัตรประชาชนเดี๋ยวมันก็เด้งมันก็รันเข้าไปก็เห็นดีเห็นชอบอะไรก็ตรงนั้นไม่ต้องจำเป็นต้องให้ประชาชนเข้าคูหา แต่รัฐบาลจะทำไหมเท่านั้นเอง ทำแอปแอปหนึ่งขึ้นมา แอปทำประชามตินะง่ายถ้าจะทำลงทุนง่ายกว่า ครับ ก็ไม่ต้องมาแอบอ้างหรอกว่าจะกระจายอำนาจประชาชนมันกระจายไม่ได้หรอกอำนาจประชาชนนะถ้าตราบใดไม่มีกฎหมายมารองรับ อำนาจ ของพวกเราไม่มีทางที่ประชาชนอย่างพวกเราจะมีอำนาจ ที่ว่าประชาชนอยากจะมีสภาเป็นของตัวเองก็คือเพื่อที่ จะถ่วงดุลกับองค์กรอิสระ และก็จะเป็น กำแพงเหล็กผนังทองแดงให้พวกนักการเมืองให้ ตัวแทนของพวกเราให้นายกให้พรรคการเมือง ของพวกเราที่พวกเราเลือกเข้าไป ไม่ให้องค์กรอิสระต่างๆเข้ามารังแกได้ ถ้า องค์กรอิสระหรือ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมา ปลดหรือว่าก็เท่ากับลิดรอนสิทธิ์พวกเราเท่ากับลบล้างสิทธิ์ของพวกเราเท่ากับลบล้างอำนาจของพวกเรา นั่นแหละครับ ก็อันนี้ผมก็ พูดคุยกับพรรคพวกอยู่แต่ว่ามันยังไม่ถึงโอกาสเพราะว่า ช่วงนี้วิกฤตการเมืองมันยัง นั่นอยู่ก็ปล่อยให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้หน่อย แล้วพวกเราจะเข้าไปขับเคลื่อนเรื่องสภาภาคประชาชน แล้วก็จะ ไป คุยกับพี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องนี่แหละครับแนวทางนี้ พวกเราจะเอาไหมก็ร่วมรายชื่อ 50,000 รายชื่อก็ไปยื่น ขอ มีกฎหมายยกอำนาจ มีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชน ก็ เอายกกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 87 มาไว้มาตรา 3 ก็ได้ครับแล้วก็แนบท้ายด้วยว่า ถ้ามีความขัดแย้งกันอะไรเรื่องอะไรเห็นต่างกันอะไรก็ ทำประชามติ ผ่านประชาชนให้ประชาชนทั้ง67ล้านคนนี้ให้คุณให้โทษตรงนั้นได้ครับครับอันนี้ผมก็เคยคุยกับนักการเมืองหลายท่านแล้วนะ แต่เขาก็บอกว่าโอ้โห มันยาวไกลนะพี่มันยาวไกลก็บางทีนักการเมืองบางคนก็บอกโอ้ คงจะไม่มีใครหรอกที่อยากจะให้อำนาจประชาชน มากขนาดนั้นเพราะว่า มันจะ นักการเมืองจะพูดง่ายจะกินไม่ได้โกงไม่ได้หรือว่าจะ ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้แม้แต่พวกองค์กรอิสระก็จะ หมดทางหากินหรือข้าราชการ ข้าราชการตำรวจทหารที่ปลดเกษียณแล้วเขาก็คงไม่ยอม เพราะว่าเขาก็จะไม่มีอำนาจที่จะไปได้แต่งตั้งเป็นคนดีคนดีนั้นอย่างที่เขาว่านะ ไปแต่งตั้งไปตามองค์กรอิสระตรงนั้น เพราะว่าเขาจะไม่มีอำนาจกดตรงนี้ได้ เขาก็คงไม่ยอม เพราะว่ากฎหมายนี้มันก็ต้องผ่าน สว ผมก็เข้าใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจากศูนย์ ถ้าเราเริ่มจากศูนย์ ถ้าไม่ มันต้องก้าวไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขยับไปเรื่อยๆ ถ้าอย่างที่ผมพูดที่หลายๆคลิปว่าถ้าพี่น้องประชาชนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ผมว่ามันก็เกิดได้เรื่องสภาภาคประชาชน หรือสภาประชาชนอะไรก็ได้ครับ ก็บางคนก็แย้งผมก็หลายคนอยู่ ผมก็อธิบายความให้ฟังว่า เราก็มีสภาผู้แทนราษฎรเป็น ผมก็พูด อันนั้นเป็นสภาตัวแทนของพวกเรา แต่เรามีอำนาจแค่วันที่เราเลือกตั้งเข้าไปแล้วก็จบ แม้แต่บางครั้งเราเห็นความผิดใครคนนั้นคนนี้ อย่างง่ายๆ อย่างประยุทธ์อย่างนี้ อย่างประวิตรอย่างนี้ หลายคนที่ผ่านมาเราไปยื่นมันก็ตีตกเหมือนเดิม แต่ถ้าประชาชนอย่างพวกเราล่ะ มีกฎหมายมารองรับอำนาจของตัวเอง ถ้าเป็นลักษณะนี้ล่ะ เข้าใจนะครับ ประชาชนทั้ง 60 กว่าล้านคนนี่สามารถที่จะลงประชามติหรือทำประชามตินี่ เห็นผิดเห็นชั่วได้ ให้คุณให้โทษได้ อันนี้ต่างหากครับ สิ่งที่พวกเราต้องการ พวกคุณไม่ต้องมาบอกว่าจะกระจายอำนาจให้ประชาชน จะอยากให้ประชาชนมีอำนาจ ถ้าคุณต้องการให้ประชาชนมีอำนาจ คุณต้องมีกฎหมายมารองรับอำนาจประชาชน ไม่ใช่อย่างไอ้ที่ไอ้มิเมื่อไอ้สุเทพพูด เราต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เราจะต้องจัดตั้งสภาประชาชน ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง มึงไม่มีกฎหมายมารองรับอำนาจ มึงจะปฏิรูปอย่างไร มึงจะมีสภาประชาชนได้อย่างไร อันนี้นะสิ่งที่ผมพูดนี่มันคือหลักของความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันต้องมีกฎหมายมารองรับ ประชาชนอย่างพวกเราก็เหมือนกัน อยากจะแก้ไขเรื่องอะไรให้มันง่าย พวกเราก็ต้องมีอำนาจก่อนครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องครับ ถ้าเราไม่มีอำนาจเราก็เป็นอย่างทุกวันนี้แหละครับ ก็ถูกเขากด ไม่ว่าองค์กรอิสระ หรือว่าอะไรต่างๆ เราเลือกตัวแทนของพวกเราเข้าไป เลือกพรรคการเมืองของพวกเราเข้าไป องค์กรอิสระเพียงไม่กี่คนที่ไม่เชื่อมโยงกับประชาชน เดี๋ยวมันก็มากด พรรคที่เราเลือก นักการเมืองที่เราเลือก ตัวแทนของพวกเราที่เราเลือกเข้าไปนะ ถ้าเขาทำดีนะ เพราะว่าพวกองค์กรอิสระนี่ มันเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายรัฐพันลึกครับ ผมถึงได้ว่าพวกนี้มันเป็นศัตรูของประชาชน ประชาชนนี่ไม่ได้เป็นศัตรูกันนะครับ แต่เพียงเพราะว่าถูกปั่น ถูกแยก ถูกยุแยง ถูกใส่ข้อมูลด้านที่ผิดต่างๆนะ ให้กัน และให้เกียรติกัน ชังกัน อันนี้เราต้องถอยมาสักนิดนะครับ ทุกสีเสื้อผมอยากจะให้คิดหน่อยครับ ครับ ก็การเลือกตั้งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็อยากจะให้เลือก คิดดีๆ แล้วค่อยเลือก ก็รู้ว่าพรรคการเมืองพรรคเทานะ ถ้าพรรคเทา พรรคเทา พรรคดำนะ เข้าไปอยู่ในสภาแล้ว เข้าไปมีอำนาจแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ก็คงหลับตาเห็นนะครับ แล้วก็อย่างพรรคประชาชน ผมก็ไม่อยากจะด้อยค่าหรือว่าอะไรหรอก พรรคนี้ก็ยังเบบีอยู่ ยังอ่อน ยังกินอมยิ้มอยู่ ยัง ก็ถามว่าเรื่องวาทกรรม เรื่องอุดมการณ์น่ะ อุดมการณ์มีไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะยกแค่เอาความรู้สึกคิดว่าประชาชนต้องการ ก็ยกขึ้นมาตรงนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่จริงๆ ไม่มีอุดมการณ์ ถ้าคุณมีอุดมการณ์ ก็คงจะไม่ยกมือให้พรรคน้ำเงิน พรรคสีเทาเป็นนายกหรอกครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เพื่อเปิดค่าการมองเห็นครับ สวัสดีครับ